กราบขอโอกาสผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการเข้าพรรษา การเข้าพรรษากับออกพรรษาก็เป็นเรื่องสมมุติ ขึ้นมา ตีกรอบไว้ ล้อมรั้วไว้ อยากไปไหนก็ไม่ให้ไป ก็เลยตั้ง ไว้ว่า สามเดือน สามเดือนห้ามไปไหน พระพุทธเจ้าบอก พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าในสามเดือนนะ ห้ามพระสงฆ์ไปไหนวะ ห้ามผู้ปฏิบัติธรรมไปไหน คือว่าไม่ให้ไปตามกิเลส แต่ถ้าเรื่องจำเป็นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมไม่มีพรรษา คือทำได้ตลอดเวลา ไม่มีเข้ามีออก ทำสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย ท่านใดที่หวังว่า หวังคุณเบื้องสูง หวังว่าเราจะเจอสิ่งที่สูงสุดของความเป็นมนุษย์ เราก็ต้อง ขยันปฏิบัติ มาที่นี่ มาฝึกความอดทน ทนตัวเอง พอทนตัวเอง แล้วกลับไปมันจะทำง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่ออกมาฝึกตัวเอง ทนที่นี่ เราฝึกตัวเอง มัน ชนะตัวเองไม่ได้ สถานที่นี้ อาศัยกัลยาณมิตร คนรอบข้างและสัปปยะ เขาเรียกว่า สัปปยะพาเป็น ไม่อยากทำก็ต้องทำ ขี้เกียจก็ต้องทำ ขยันก็ต้องทำ เพราะว่าทุกคนทำ นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดี สถานที่ใดที่พาเราทำได้ พาเราชนะตัวเองได้ สถานที่นั้นเขาเรียกว่าสัปปยะ ถ้าไปที่ไหน มีแต่คนคุยกัน มีคนแต่ พาออกนอกทาง ออกนอกประเด็น มันก็ อันนั้นเขาเรียกว่า เป็นสถานที่ไม่สัปปยะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะฝึกฝนตัวเองก็ต้อง ชนะอยู่คนเดียวชนะไม่ได้ต้องหาสถานที่ที่ บังคับเราโดยไม่รู้สึกตัวนะคะ คนเราบังคับตัวเองมันเป็นสิ่งที่ยาก มันต้องอาศัยสิ่ง แวดล้อมที่ดี เราก็จะต้อง เข้มแข็ง พอเข้มแข็งแล้วอยู่ไหนก็ได้ นะคะ เพราะว่า วิธีการท่านหลวงพ่อเทียนให้มา เป็นวิธีการที่แม่นยำชัดเจน รัดตรงรัดสั้น แต่ต้องทำจริงแล้วทำต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นทุกท่าน ถ้ารักตัวเอง บั้นปลายชีวิตเราก็จะเข้าถึงความสงบที่แท้จริง เราต้อง ฝึกตัวเอง ธรรมะไม่ขึ้นกับใคร ขึ้นกับตัวเราเอง ไม่ขึ้นกับครูบาอาจารย์ ไม่ขึ้นกับใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายอยู่ไหนก็ฝึกได้ อย่ารอว่างก่อน มันไม่มีใครว่างหรอก นะ เพราะฉะนั้นท่านหลวงพ่อเทียน ท่าน สร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อ พุทธศาสนาเราโดยตรง เพื่อ คนรุ่นนี้ โดยตรง คนยุคนี้โดยตรง เพราะยุคนี้เป็นยุคใจร้อน อารมณ์ร้อน จิตมันหยาบ ต้องอาศัย หลักการ ที่รุนแรง คือ ตื่นกายตื่นใจ นะคะ เพราะฉะนั้นใครช่วยเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ป้าพิกุลจะไปเปิดคอร์สที่ วัดแพทย์แสงเทียนจังหวัดแพร่ ที่จริง ตอนนั้นไปเปิดคอร์สที่เดือน ลืมไปละ ไปเปิดครั้งหนึ่งเขาก็ขอให้เปิด ตอนที่เดือน ออกพรรษา แล้วก็เดือนตุลาเขาจะทอดกฐินด้วย ก็เลยไปบอกเขาว่า เปิดวันที่ห้าถึงวันที่สิบสอง ทอดกฐิน แล้วก็ พอดี มีภาระ ที่จะไปเชียงรายก็เลย ไปวันที่แปดคือพรุ่งนี้ไปแค่สี่วันนะคะ ถ้าทุกท่านอยากไปก็ ให้ไป ไปลงชื่อ ที่แม่ชีไก่แม่ชีน้อย จะได้ หารถหาอะไรให้มัน ให้มันพอดีกับคน แต่ผู้ปฏิบัติธรรมที่ตั้งใจมา ปฏิบัติจริงๆหาเวลามายาก ตรงนี้ สถานที่นี้แหละดีมาก ถ้าเราไปที่โน่น ที่ที่นอนก็อาจจะ ไม่เป็นสัดเป็นส่วน แล้วคนก็พลุกพล่าน และสถานที่นั้น มันก็ดีนะคะแต่มันยังไม่ ไม่เป็นสัดเป็นส่วนเท่าไหร่นะคะ ถ้าถ้าเราไม่เข้มแข็งเนี่ยสติเราก็จะ หายหมดแหละ นะคะ แต่ตรงนี้นี่ พอจะรักษาตัวเองได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราทำมาได้สองสามวันสี่วันมันกำลังจะได้ที่ นะคะ ถ้าท่านใดที่ว่าเวลามีน้อย รีบกอบรีบกวยก็ อยู่ตรงนี้แหละดีนะคะ แต่ท่านที่มาหลายวันแล้วก็อยากไป เปลี่ยน บรรยากาศบ้างก็ ไปลงชื่อ ที่ แม่ชีไก่แม่ชีน้อย ถ้าเป็นไปได้ก็ เขียนชื่อ คืนนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่คุยกันนะ รักษาอารมณ์ดีๆสติเป็นเรื่องละเอียด ถ้าเราไม่แยบคายในการฝึก อันนี้ ยากยากที่จะเข้าถึงความรู้พร้อม ที่เราฝึกนี่เป็นสติธรรมดา ถ้าฝึกนานๆหรือได้ที่ เป็นสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ตัวทั่วพร้อมนี่สำคัญนะคะ ถ้าเราได้ตัวรู้พร้อม ความรู้แจ้งก็จะเกิด ส่วนมากส่วนมากเราจะรู้จำรู้จักมากกว่า การรู้แจ้งต้องอาศัยสติที่สมบูรณ์นะคะ ชัดเจนนะคะ แต่ถ้าเรา ไม่ชัดเจน ถ้าไปข้างนอก ไปอยู่กับครอบครัวหน้าที่การงาน มันก็จะไม่ติดนะคะ มันยากตรงไม่ติดนะคะ ที่จริงการฝึกไม่ยาก แต่มันติดยาก เพราะความเคยชินเราตั้งแต่เกิดมา มันลืมตัวตลอดนะคะ แต่มีสติไม่มี มีโดยสัญชาตญาณ มีความรู้สึกตัวโดยสัญชาตญาณ แต่ใช้จัดการกับกิเลสกับทุกข์ไม่ได้ เราต้องมาฝึกฝน ให้มันชำนาญให้แม่นยำ ให้เข้าถึงมหาสติ หรือความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ถ้าใครเจอความรู้สึกตัวทั่วพร้อมจริงๆเนี่ย จะไม่ถอยหลังเลย จะไม่กลับคืนหลัง จะไปข้างหน้าเรื่อยๆ ถ้ารู้บ้างไม่รู้บ้างก็ยังวกวนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็มุ่งหวังสิ่งที่ดีที่สูงสุดก็ตั้งใจนะ ท่านได้อยากอยู่ที่นี่ก็อยู่ต่อไปทุกอย่างปกติ แต่ที่ท่านจะกลับบ้าน จะไปร่วมอีกสี่วันก็เลยกลับบ้านเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ให้พิจารณาด้วยตัวเราเองนะคะทำอะไรก็ให้ทำด้วยตัวเอง อันนี้แหละธรรมะคือธรรมชาตินะคะ ให้เป็นธรรมชาติ ให้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นก็สำหรับการเจริญสติไม่มีพรรษาไม่มีกำหนดว่ากี่วันกี่เดือน ให้กำหนดการปฏิบัติคือทำตลอดชีวิต เราจะชีวิตเราจะไม่ผิดหวังไม่ปวดร้าวขมขื่นไม่เล่นแค้น ไม่ทุกข์ไม่โศก เหนืออยู่เหนือโลกเหนือภัยอยู่เหนือปัญหา ปัญหามีไหมมี แต่จิตเราอยู่เหนือนั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นจริงไหมก็ให้พิสูจน์คือการปฏิบัติไม่เลิกนะคะระลึกรู้อยู่เสมอปลุกตัวเองให้ตื่นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นป้าพิกุลก็กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่าน ที่ตั้งใจมาปฏิบัติ แล้วบุญกุศลที่ป้าพิกุลทำมาทุกภพทุกชาติ จนถึงชาตินี้ที่พากันทำทั้งศีลทานภาวนา สมบูรณ์แบบสามประการนะคะ และขอ คุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณศีลสมาธิปัญญา คุณบารมีสิบประการ ขอให้จงบันดาล เกื้อกูล ทุกท่าน ให้เข้าถึง สัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาปัญญารู้แจ้งหายสงสัย ในเร็ววันนี้เทอญ เตรียมตัวกราบพระพร้อมกันค่ะ